จะพูดถึงอีกพรรคนะ แค่บอกว่า จะขึ้นค่าแรงสี่ร้อยผมก็ไม่เชื่อครับผม พรรคพลังประชารัฐนะ พอจะขึ้นค่าแรงสี่ร้อยผมก็ไม่เชื่อ ยังไงผมก็ไม่เชื่อ เพราะคุณอยู่มาแปดปีคุณยังไม่มีปัญญาขึ้นได้เลย และนี่ อีกสี่ปีคุณจะมีปัญญาขึ้นนะแค่ค่าแรงสี่ร้อย ไม่มีปัญญาหรอก ผมบอกเลยคุณไม่มีปัญญาทำร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะสมองของคุณมันไม่มีเข้าใจไหม เออ เราจะไปทำอะไรได้ อีกสี่ปี แปดปีเป็นสิบปีไม่ใช่แปดปีสิบปีประมาณผมจำได้ประมาณสิบปีแล้วคุณก็ยังไม่ได้ขึ้นอะไรเลยและไม่ทำอะไรเลย แล้วอีกสี่ปีคุณจะขึ้นแค่สี่ร้อยผมว่า เพ้อฝันครับผมเพ้อฝันนะ สำหรับพลังประชารัฐนะ ผมกล้าพูดเลยนะ เป็นนโยบายที่เพ้อฝัน ไม่มีทางทำได้สักอย่าง และชีวิตนี้ผมก็ไม่รู้ว่าพลังประชารัฐจะทำอะไรได้บ้าง ครับผม ผมไม่ได้เลือกข้างเลือกสีเลือกสรรนะผมบอกตรงนะแต่ผลเอาความจริงมาพูดครับผม ในเมื่อคุณอยู่มาแปดปีคุณยังไม่ทำอะไรเลยที่มันเป็นรูปธรรมไม่มีอะไรเลย มีแต่กู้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 เพื่ออะไร กู้มาพัฒนาประเทศเหรอไหนอ่ะ มันเดินหน้าไปทางไหนอะประเทศอะ ผมไม่เห็นมันไปไหนเลย เฉยๆเหมือนเดิมยิ่งแย่กว่าเดิมเลยซ้ำไป เฮ้อ เรื่องหกร้อยเพื่อไทยเขาพูดอะผมเชื่อเพราะผมเห็นว่าเขาทำมาแล้วทำมาได้ทำได้จริงด้วย แต่สำหรับพลังประชารัฐบอกว่า แค่สี่ร้อยสี่ปีข้างหน้าจะขึ้นสี่ร้อยผมก็ไม่เชื่อเอา อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ อมโบสถ์มาพูดก็ไม่เชื่อ ครับผม นโยบายของคุณทุกนโยบายเป็นเรื่องเพ้อฝันทั้งหมดครับผม มันไม่ใช่เรื่องจริง ครับ ก็คิดเอากันเองแล้วกันนะนะ ถูกใจก็ดูไม่ถูกใจก็ไม่ต้องคุยกับผมผมไม่ซีเรียส เฉยๆ โอเคคลิปนี้มีแค่นี้ ขำๆสวัสดีครับ